สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube ลุงป้า Channel ค่ะ วันนี้วันที่4ขออภัยค่ะ วันนี้วันที่14 กุมภานะคะ วันนี้ลุงกับป้ามาไหว้พระที่อยุธยาค่ะ ตอนนี้ป้าอยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ ตอนนี้อยู่ทางเข้าวัดแล้วค่ะ ด้านหน้าของคุณป้านี่ก็คือเป็นจุดคัดกรองก่อนเข้าวัดนะคะ ค่ะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวรอลุงจอดรถแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในวัดพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวจะได้ไปไหว้พระพร้อมๆกันนะคะ ลุงเดินมานู่นแล้วค่ะ จอดรถเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปภายในวัดกันนะคะ ลงทะเบียนก่อนเข้านะคะ เขาเขียนชื่อมาด้วยนะ ลงทะเบียนเสร็จแล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ
อุณหภูมิปกติ
นี่นะคะ
อุณหภูมิปกติ
โอเค ผ่านค่ะ ไปกันเลยค่ะ ก่อนไหว้พระนะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศด้านในกันนะคะ นี่นะคะ นี่เลยค่ะ ก่อนเข้าไปไหว้นะคะ มาซื้อดอกไม้ธูปเทียนด้านนอกตรงนี้นะคะ โอเค พระนอนค่ะ พระนอนที่วัดใหญ่ชัยมงคลค่ะ ไหว้พระที่วัดใหญ่ชัยมงคลเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ลุงกับป้าก็จะเดินทางไปที่วัดพนัญเชิงค่ะ เพื่อไหว้พระเป็นวัดที่สองนะคะ เดี๋ยวเราตามไปไหว้พระด้วยกันนะคะ ไปเลยค่ะ ไปไหว้พระพร้อมลุงกับป้ากันค่ะ โอ้โห นี่นะคะ ตรงนี้คือจุดที่ต้องถอดรองเท้าแล้วก็นำรองเท้ามาวางนะคะ น้องน่ารักมากเลยค่ะ ดูท่าน้องนอนนะคะ นี่เลยนะคะ โอ้น้องมีความสุขมากเลยนะคะ นี่เลยค่ะ อือหือ ลุงกำลังปิดทองอยู่นะคะ เข้ามาด้านใน สงบแล้วก็ ร่มเย็นมากๆเลยค่ะ นะคะป้าขออนุญาตปิดทองก่อนนะคะ ตอนนี้ป้ากำลังจะเดินเข้าไป กราบสักการะองค์หลวงพ่อโตนะคะ ลุงกลับเสร็จแล้วค่ะ ลุง เอาถ่ายให้หน่อย จับไว้หน่อยจับไว้หน่อย กราบองค์หลวงพ่อโตเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าจะพาเดินชมรอบๆนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ อันนี้มุมด้านข้างของพระองค์ท่านนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ตรงนี้เป็นประวัติโดยย่อของวัดพนัญเชิงนะคะ นี่เลยนะคะ วัดพนัญเชิงเป็นวัดเก่าสร้างสมัย เมืองอโยธยาเป็นราชธานี ก่อนสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี พระเจ้าดวงเกรียงกฤษณราช หรือพระเจ้าสายน้ำผึ้งของเมืองเสนาราชนคร ตั้งอยู่ปากน้ำแม่เบี้ย เป็นผู้สร้างวัดนี้ เพื่อเป็นอนุสรณ์แด่พระนางสร้อยดอกหมาก พระเจ้าศรีธรรมโศกราช หรือสมเด็จพระเอกาทศรสเป็นผู้สร้าง พระเจ้าพระแนงเชิง หรือองค์พระพุทธไตรรัตนนายกหลวงพ่อโต อันหลวงพ่อโตนี่คือสมเด็จ พระเอกาทศรสเป็นผู้สร้างนะคะ นี่เลยนะคะ นี่ค่ะอันนี้คือเป็นประวัติโดยย่อนะคะ นี่ค่ะ หลังจาก กราบหลวงพ่อโตเสร็จแล้วนะคะ ป้าก็ออกมาแล้วก็ได้มากราบท้าวเวสสุวรรณค่ะ นี่นะคะ ทางนี้ลุงกำลังจุดธูปอยู่นะคะ ไหว้พระวัดที่2เสร็จแล้วนะคะ ค่ะอนุโมทนาสาธุกับลุงกับป้าด้วยนะคะ ถึงแล้วค่ะ วิหารพระมงคลบพิตรค่ะ วัดที่3ค่ะ ถึงแล้วค่ะ วิหารมงคลบพิตรนะคะ ถึงแล้ว ใหญ่แล้วก็สวยงามมากเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวบูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะคะ ให้ลุงบูชาดอกไม้ธูปเทียนค่ะ
Normal temperature.
ไปค่ะ ไปไหว้พระกันค่ะ ไหว้พระเสร็จแล้วค่ะ ค่ะ ครบ3วัดแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วันที่ 14 กุมภาค่ะ ลุงกับป้าก็ได้มาไหว้พระที่อยุธยานะคะ อนุโมทนาสาธุกับลุงกับป้าด้วยนะคะ วัดสุดท้ายที่วิหารพระมงคลบพิตรค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง YouTube ลุงป้า Channel ด้วยนะคะ ค่ะหากผิดพลาดประการใดนะคะ ป้าต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ